ถึงไม่ประหาร ทำไมถึงไม่ประหารไอออฟมันฆ่าคนนะครับท่าน ป๋าบอกโอ้จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยทำไมศาลถึงไม่ประหารลงประหารเอาไว้ใช่ไหมฮะ คืออย่างนี้ครับไอออฟเนี่ยมันไปให้การภาคเศษเอาไว้คือหมายความว่า เวลามันถูกพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับสอบสวนเนี่ยมันให้การเป็นประโยชน์ มันมันยอมรับบางเรื่องในในสิ่งที่มันทำมันยอมรับแต่หลายเรื่องมันไม่ยอมรับมันขอสู้ ไอ้ที่มันยอมรับคืออะไรฮะไอ้ที่มันยอมรับคือมันยอมรับว่าวันนั้นมันไปอยู่ตรงนั้นจริงมันขับรถจริงนะครับเออแล้วมันก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงแล้วมันอยู่กับน้องหญิงจริง อันนี้คือเขาเรียกว่าให้การเป็นประโยชน์ นะครับอ่ามันไม่บอกว่าเอ้ยผมไม่รู้ไม่อยู่ไม่ดูไม่เห็นผมไม่รู้เรื่องเลยผมถูกเขาใส่ร้ายใส่ความ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกเป็นการปฏิเสธเลยนะครับคือปฏิเสธอย่างเดียวเลยแต่ว่านายออฟเนี่ยยังมีบุญอยู่นะครับยังเสือกบอกกับพนักงานสอบสวนว่าตัวเองทำอยู่จริงเรื่องอยู่ตรงนี้จริงมาขับรถจริงน้องหญิงอยู่ในรถตัวเองจริงแล้วตัวเองก็ขับรถมาจอดตรงนี้จริง มันก็เป็นการให้ให้ปากคำเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวน นะครับศาลท่านก็มองตรงนี้ ศาลท่านมองตรงนี้นะครับว่าเออไอออฟเนี่ยมันยังให้ปากมันยังให้ให้การเป็นประโยชน์นะครับ แต่ของนายสมพงษ์แซ่ลั่วนะหรือลุงพงษ์ที่เป็นหัวหน้าเผ่าหมู่บ้านมหัศจรรย์เนี่ยที่วันนี้เราเราเรารู้แล้วว่าเขาชื่อลุงพงษ์นะฮะหรือนายสมพงษ์แซ่ลั่วนะ นายสมพงษ์แซ่ลั่วหรือหัวหน้าเผ่าเราเนี่ย นะครับมันต่างกับไอ้ออฟ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยไอ้ออฟนี่นะครับมันภาคเศษมันถึงได้โทษตลอดชีวิต แต่ไอ้หัวหน้าเผ่าเราเนี่ย นะครับไอ้หัวหน้าเผ่าของเราเนี่ยมันปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา นะครับปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเอาอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้นะฮะ ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อผู้ใดใส่ความผู้อื่นไปแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายนะครับทำให้ถูกดูหมิ่นเกียรติชังอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเนี่ยปฏิเสธแล้วคุณพร้อมที่จะไปสู้ในชั้นศาลเนี่ย คุณบอกคุณไม่ได้พูดคุณไม่ได้ทำเนี่ยนะครับแต่พนักงานสอบสวนมีความเห็นทางคดีให้สั่งฟ้องนะครับเสนอเอ่อเห็นสมควรสั่งฟ้องนะครับก็ไปให้อัยการอัยการดูแล้วพิจารณาแล้วเออใช่จริงเออเห็นแล้วว่ามันน่าจะมีมูลก็ส่งให้ศาล นะครับเมื่อไปถึงศาลแล้วเนี่ยนะครับวันที่อัยการพาตัวผู้ต้องหานะครับไปศาลเนี่ยเพื่อเพื่อสั่งฟ้องเนี่ยส่งตัวไปฟ้องเนี่ยนะครับ ศาลท่านจะถามเลยว่าจำเลย ท่านจะเรียกเราจำเลยทันทีเลยนะครับเมื่อเราเหยียบเท้าเข้าไปบนบันไดศาลก้าวแรกเราเปลี่ยนสถานะจากผู้ต้องหากลายเป็นจำเลยทันที นะครับนะพอพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลท่านจะถามว่าจำเลยได้กระทำผิดในตามฟ้องเมื่อวันที่เท่านี้ศาลก็จะอ่านดีเทลให้ฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลบอกมันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดนะครับโดยการ หมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตรงนี้เนี่ยจำเลยจะรับหรือจะจะสู้ ถ้าจำเลยจะรับศาลก็จะพิพากษาให้เดี๋ยวนี้เลยคือถ้าจำเลยรับสารภาพศาลก็จะพิพากษาไปว่าจำเลยเนี่ยรับสารภาพกระทำผิดจริงนะครับโทษจำคุกสองปีเนี่ยนะครับก็ให้รอลงอาญาเอาไว้นะครับหรือให้รอการกำหนดโทษนะครับแล้วก็ก็จากนั้นก็เสียค่าปรับ เท่าไหร่ หกพัน บาท หมื่นหนึ่ง สองหมื่น บาทต่อไปนะครับ นี่นี่คือคำพิพากษาของศาลโดยโดยโดยหลักๆแล้ว นะครับก็จะเป็นแบบนั้น นะแต่ถ้าเกิดจำเลยบอกว่าผมปฏิเสธครับผมพร้อมสู้ ศาลท่านจะถามย้ำนะครับ จำเลยจะสู้ใช่ไหม นะ ถ้าจำเลยตอบว่าครับขอสู้ อ่าพอพอขอสู้เสร็จปุ๊บศาลก็จะตอบเลยว่า จำเลยสู้ในคดีอ่าหมิ่นประมาทนะอ่าดังนั้นจึงให้จำเลยเนี่ยประกันตัวอ่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็ สองแสน บาท นะครับจำเลยประกันตัว สองแสน บาท นะครับจากนั้นเราก็ต้องไปหานายประกันหรือไม่ก็ต้องเอาเงินสดไปประกันหรือไม่ก็ต้องเอาหลักทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งไปประกัน นะครับประกันตัวออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ โทษสองปีเนี่ยเต็มเต็มรออยู่เลยนะฮะ โทษสองปีรอเต็มเต็มคุณเต็มเต็มแล้วสองปีคุณไม่มีต่ำกว่านี้แล้วเพราะคุณสู้ นะแล้วทีนี้ถ้าคุณสู้แล้วคุณชนะคุณก็รอดตัวไงแต่ถ้าคุณสู้แล้วแพ้สองปีเลยนะครับ สองปีทันทีเลยนะฮะ ไม่ไม่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสองปีก่อนเลยส่วนศาลจะลงโทษมากน้อยเพียงใดก็ได้ นะครับก็เป็นอย่างนี้ผมก็มาเทียบเคียงในคดีของนายหัวหน้าเผ่านะฮะ ของนายหัวหน้าเผ่าเนี่ยตาสมพงษ์เนี่ย ตาสมพงษ์เนี่ยนะฮะหรือหัวหน้าเผ่าเราปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาคือไม่รับสารภาพและไม่ให้การใดๆอันเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนและสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นมันหมายความว่าหัวหน้าเผ่า เรามั่นใจแล้วว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์เขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เขาก็ปฏิเสธไป เอาละถ้าสมมุติว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาในการสืบพยานนะครับต่างๆนานาจนกระทั่งทุกอย่างล้วนแล้วเสร็จจบสิ้นกระบวนความ ทั้งหลายทั้งปวง ถึงคราวที่ศาลจะต้องพิจารณานะครับ พิพากษา นะครับ ศาลท่านก็เขียนคำพิพากษาขึ้นมาตามหลักฐานตามตามคำให้การของพยานก็ดีของฝ่ายจำเลยก็ดีของฝ่ายโจทก์ก็ดี นะครับศาลท่านได้พิเคราะห์มาแล้วจากนั้นก็เขียนคำพิพากษาขึ้นมา ถ้าสมมุติผมใช้คำว่าถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่าศาลเนี่ย นะครับ พิพากษาให้หัวหน้าเผ่ามีความผิดตามฟ้อง จริง ไม่มีต่ำกว่าประหารชีวิตนะครับไม่มีต่ำกว่านั้นแล้วนะฮะไม่ใช่บอกว่าจำเลย ฟังคำพิพากษา นะจำเลยต้องยืนขึ้นแล้วทุกคนต้องยืนขึ้น นะ จำเลยนะครับได้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำผิดฐานนี้ฐานนี้ฐานนี้เมื่อวันที่เท่านี้แบบนั้นแบบนี้ดังนี้เป็นต้นเรียบร้อยเสร็จจบ ศาลจึงพิพากษาลงโทษจำเลยให้ประหารชีวิตจำเลยเพียงสถานเดียวจบคำพิพากษาเรียบร้อย ไม่มีแล้วครับ ไอ้ประเภทที่บอกว่าโอ้จำเลยไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวพี่ก็อะไรครับเดี๋ยวพี่ก็ไปเอ่อไปโดนตลอดชีวิตแล้วเดี๋ยวพี่ก็วิ่งวิ่งหน่อยทำดีๆหน่อยอะไรหน่อยก็ไม่ไม่เกินสามสิบปีพี่ก็ออกมาแล้วเพราะพี่ได้รับปีละสองลูก ที่ นายออฟโดนสองแปดแปดนายหัวหน้าเผ่าโดนสองแปดแปดแต่นายออฟได้ตลอดชีวิตแต่ทำไมนะครับ นะ หัวหน้าเผ่าเนี่ยทำไมถึงโดนประหาร หลักมันง่ายๆเลยคือนายออฟให้การเป็นประโยชน์ ให้การภาคเศษแค่นี้เองจบครับปิดตำนานได้เลย แต่นายนายหัวหน้าเผ่าเนี่ยให้การปฏิเสธนั้น โทษเนี่ยนะครับมันยืนไว้เลยประหารชีวิตเพราะว่าสองแปดแปดโทษสูงสุดประหารชีวิตเขาก็จับไอ้โทษสูงสุดมาเป็นตัวตั้ง แต่ก็จะไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่านะครับหัวหน้าเผ่าจะไม่มีโอกาสที่จะโดนตลอดชีวิตถ้าหัวหน้าเผ่าไปศาลแล้วไปบอกกับศาลว่าผมรับสารภาพ ผมรับสารภาพต่อหน้าศาลสำนึกไวๆ ศาลท่านก็จะเมตตาท่านก็บอกโอเคอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับต่อการพิจารณามันจะง่ายขึ้นนะแสดงว่าจำเลยยอมรับสารภาพว่าฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยวิธีการนี้นี้ใช่ไหม ถ้าจำเลยยอมรับว่าใช่ศาลก็สามารถจะพิพากษา วันนั้นได้เลยเดี๋ยวนั้นได้เลย นะครับได้ทันทีเลยเพราะเนื่องจากจำเลยไม่ได้คิดที่จะต่อสู้อีกแล้วนะครับได้สำนึกต่อการกระทำความผิดที่ลงไปพร้อมกับขอกลับตัวกลับใจขอโอกาสให้ศาลเนี่ยได้ให้โอกาสกลับตัวเป็นพลเมืองดีกลับตัวกลับใจเป็นพลเมืองดีศาลท่านก็จะให้ตลอดชีวิต ต่ำกว่าตลอดชีวิตไม่มีแล้ว นะครับต่ำกว่าตลอดไม่มีก็จะไปเป็นเหมือนกับไอ้ออฟแต่ถ้ายังดื้อด้าน ยังดื้อด้านไม่สนโลก ยังจะสู้ตายอยู่อย่างนั้นยังจะเชื่อนักพรต ประหารชีวิตสถานเดียว ก็ผมบอกแล้วไงครับในคดีของนายออฟเนี่ยนะครับ เนี่ยในคดีของนายออฟเนี่ยศาลชั้นต้นยกฟ้องโอ้โหคุยโม้คุยโตเอ้ยเป็นยังไงล่ะผมเป็นยังไงเจ๋งไหมล่ะฮะว่าไงว่าไงไปรับยังลงทะเบียนยังห้าพันไปรับยัง แต่ไม่ยอมบอกว่าท้ายคำพิพากษาสั่งขังต่อไม่กล้าพูด เดี๋ยวชาวโลกเขาจะงงบอกเอ้าไอ้เหี้ยตกลงมึงชนะยังไงของมึงเนี่ยชนะเสร็จต้องปล่อยตัวไม่ไม่ได้ชนะเสร็จเอาตัวไปขังต่อ เป็นผมถ้าผมเป็นจำเลยผมจะใจคอไม่ค่อยดีแล้วบอกเอาแล้วไงไอ้เหี้ย ตกลงกูนี่กูยังไงเนี่ยกูจะรอดไม่รอด แล้วถ้ากูรอดทำไมกูต้องไปติดคุกต่อ นะครับอันนี้คือปัญหา ปรากฏว่าอุทธรณ์นะครับ พิพากษาตลอดชีวิต ตกใจยี่ขี้เยี่ยวแตกเลย นะครับตกใจจนขี้เยี่ยวแตกเลยผมสมมุติขึ้นมานะเรื่องขี้เยี่ยวอาจจะไม่มีจริงหรอก แต่มันเป็นคำคำเขาเรียกว่าคำพ้องเข้าไป นะฮะพอเสร็จเรียบร้อยก็ดันสู้ฎีกาสู้ฎีกาช่วงที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนักพรตนี่หายต่อมเลย หายเข้าตุ่มเลยไม่ใช่หายเข้ากีบเมฆนะนี่หายเข้าตุ่ม ไม่กล้าออกมาพูดไม่แสมแพรมอะไรทั้งสิ้น นะไม่มีการแสมแพรมเลยไม่เหมือนอะไร เอ่อสวัสดีจ้าเอ่อน้องอะไรเนี่ยอ๋อน้องเจนซี่ทีเคมาแล้วสวัสดีครับนะฮะ นะไอ้นักพรตไม่กล้าแสมแพรมเลย หายต่อมหายไปจากวงโคจรแล้วโดนสังคมด่ายับเยินเลย ที่เรียกง่ายๆว่าแทบจะปิดจะปิดเพจไม่จะปิดกลุ่มไม่ทันนะตอนนั้นน่ะ โดนเยินเลยสภาพนี้มายับนะฮะบริษัทประกันภัยบอกซื้อใหม่เถอะรถคันนี้นะไม่ต้องเคลมแล้วไอ้เหี้ยมาถ้าขนาดนี้แล้ว ปรากฏว่าแอบไปลับๆกันนะครับเรื่องนี้ก็เงียบหายไปก็ไปลับๆกันไปสู้กันในชั้นฎีกาซึ่งเมื่อวานนี้ป๋าก็ออกมาพูด ป๋าออกมาพูดเมื่อวานนี้ป๋าก็มาเล่าให้ทุกคนฟัง ไม่กล้าที่จะบอกเป็นเจ้าแรกนะ เอาแต่ว่ากูนี่ก็นั่งพูดให้พวก เอฟ ซี ฟังนะว่า พรุ่งนี้เก้านาฬิกาเก้าหรือสิบนาฬิกาเนี่ย ศาลฎีกามีนัดนะครับ ให้ฟังคำพิพากษาในกรณีของน้องหญิง แล้วป๋าก็เคลมไปด้วยว่าร้อยละเก้าสิบห้า นะครับร้อยละเก้าสิบห้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไม่ยืนก็เพิ่ม คือไม่ยืนตามชั้นอุทธรณ์ก็ต้องเพิ่มโทษคือนั่นมันมันหมายถึงว่าการนำไปสู่เตียงนอนแล้วก็ไปรับวัคซีนสามเข็มเข็มแรกเป็นเข็มเชื้อตายเข็มสองเนี่ยเป็นเข็มเชื้อเชื้อเป็นปลุกปลุกเชื้อตายเข็มสามนี่บูทเลย จาน บูทอะไรอ่ะ บูสเตอร์เหรอเปล่าบูทชีวิตมึงให้ไปเกิดใหม่ <laughs> จบรู้ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วสุดท้ายวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างกฎแห่งกรรมก็เดินหน้า กฎแห่งกรรมได้ทำตามหน้าที่ผู้พิพากษาได้อำนวยการยุติธรรมทำตามหน้าที่ลงโทษจำเลยโดยการยืนตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ ให้ลงโทษจำเลยตลอดชีวิต จบข่าวปิดตำนานไอ้ออฟ ปิดตำนานไอ้ออฟฆ่าผู้หญิง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะปิดตำนานไอ้ออฟฆ่าผู้หญิง แล้วทุกวันนี้ไอ้ออฟก็ก้มหน้าก้มตารับใช้เวรกรรมที่มันก่อขึ้นมา สงสารก็แต่เพียงพ่อแม่เขาเนี่ยนะครับ สงสารจริงๆไม่ได้รู้เลยว่าลูกตัวเองออกนอกบ้านแล้วไปทำระยำตำบอลกันไว้ที่ไหนอะไรอย่างไงแล้วสุดท้ายก็เสียเงินให้กับพวกสิบแปดมงกุฎทั้งหลายที่ทำตัวเป็นนักพจน์บ้างหมอดูบ้าง นะครับมาดูดเงินดูดทองกันไปท่วนหน้าท่วนตากันเลยหมดไปเป็นล้าน คดีแบบนี้นี่นะถ้าคดีไหนต่ำกว่าหลักล้านเนี่ยไอ้พวกเหล่าบรรดานักพจน์กุนซือทั้งหลายเนี่ยมันไม่มาทำแล้วครับไม่มีหรอกฟรี ฟรีก็มันก็ผิดมัญญาทนายความอะนะใช่ไหมมันจะฟรีที่ไหนล่ะและไอ้แจ้เหรอ วันนี้ละมึงไอ้แจ้ เมื่อคืนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าไอ้แจ้เนี่ยหรือไอ้หัวหน้าเผ่าเนี่ย มันก็คนเดียวกันเนี่ยแหละหรือนายสมพงษ์ หรือที่เขาเรียกว่าลุงพงษ์อะนะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าตาพงษ์หัวหน้าเผ่าแห่งหมู่บ้านมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ เออเมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่านอนตีนก่ายหน้าผากหรือเปล่าแต่วันนี้เนี่ย มึงตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลยเขาเรียกว่าเลขยกกำลัง เพราะอะไรครับ วันนี้ เหล่าบรรดานักพจน์กุนซือทั้งหลาย รู้อยู่แล้วว่าคดีนี้ยังไง คือมั่นใจว่ายังไงฎีกาก็ต้องยืน ไม่กลับยังไงก็ต้องยืน นะครับ ก็เลยเลยครับ ทิ้งเลยกูไม่ไปแม่งเลยกูไปที่อื่นเลยจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่นะตัวเองทำมาตอนตอนที่อยู่ศาลชั้นต้นก็อุ้ยออกข่าวออกข่าวคุยโม้คุยโตคุยทับคนนั้นคุยข่มคนนี้คุยกันทั่วมั่วซั่วเหลงอะนะคุยกันมั่วซั่วเหลงเลยปรากฏว่าพออุทธรณ์เงียบกริบมุดลงตุ่ม ไปอยู่กับอะไรอะไรไอ้หนังเรื่องบ้านผีปอบไปมุดตุ่มอยู่อย่างนั้นพอมาวันนี้นะครับ มาวันนี้เป็นไงครับไม่ไปหาเขาเลย ทิ้งไอ้ออฟ นอนอยู่อย่างเดียวดาย เดินขึ้นศาลอย่างเดียวดาย เดินลงจากศาลขึ้นรถ ขนผู้ต้องขนจำเลยไปสู่อะไรครับไปสู่เรือนจำ อย่างเดียวดายไล่แล้วซึ่งอะไรครับที่ปรึกษา เพราะอะไรครับเพราะกูดูดตังไปหมดแล้ว กูได้ตังไปเกลี้ยงแล้ว กูอิ่มพอประมาณแล้วกูเป็นประเภทกินพอรู้รสแต่กูยังหลงระเริงในยังหลงระเริงในรสชาติของอาหาร เรียบร้อยวันนี้ไอ้แจ้ไก่ไม่ขันแน่นอน ขันไม่ออกครับ วันนี้จะลีดกีตาร์ไหมจ๊ะ ฮะ สมพงษ์ สมพงษ์จะลีดกีตาร์ไหมไอ้นางแมวยั่วสวาทเธอคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายมาละมากลายแล้วอันตรธานไปในยามราตรี จุกกลู <laughs> นะครับก็ว่าแม่งไป วันนี้แหละเป็นวันที่มึงจะต้องเอาตีนไก่หน้าผากทั้งสองข้าง ให้มึงจำบทเรียนนี้ไว้ให้ดีว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มึงไปหลอกเขามาเนี่ยนะฮะที่มึงไปดูดเขามาเนี่ยวันนี้มึงก็เจอไอ้พวกนี่แหละครับ ไอ้พวกนักพรตทั้งหลายเขาก็ดูดต่อจากมึงไป แล้วมึงเห็นสัญญาณไหมครับ เห็นสัญญาณไหมไอ้คดีดังๆสองคดี ศาลชั้นต้นหลุดหมดเลยโอ้ยหลุดหมดเลย นะยกฟ้องจำเลยหมดเลย นะไปถึงอุทธรณ์เป็นไงครับตลอดชีวิต <laughs> ไปถึงอุทธรณ์ตลอดชีวิต อีกคนหนึ่งโดนไปสามสิบกว่าปีอ่ะ ไอ้คนที่โดนสามสิบกว่าปีตอนนี้ก็หนีไปแล้ว หนีไปแล้วจ้ะ หนีไปเรียบร้อยแล้วไปอยู่ดูไบนู่นน่ะ เจ้าแม่วานอนน่ะ ก็นักพจน์ไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนดูแลจัดการจัดสรรให้ทุกอย่างอ่ะ ชั้นต้นหลุดอุทธรณ์ปุ๊บตลอดเลยไอ้อุทธรณ์ปุ๊บสามสิบปีขึ้นเลย ไม่กลับมาอีกแล้วนู่นครับอีกยี่สิบปีอ่ะกว่าจะมาเจอกันน่ะ